สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูอาหารพื้นเมืองชลบุรีนำเสนอนะคะ เป็นอาหารทานเล่นหรืออาหารว่างนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งค่ะ มันคือเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อัตราส่วนต่างๆนะคะ มีอ้อยคีย์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มีอ้อยจะทำการเจียวไข่ก่อนค่ะ มีอ้อยตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ มีอ้อยใช้ไข่สี่ฟอง ตีไข่นะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เทไข่ลงไปค่ะ อันนี้มีอ้อยทอดเป็นกระทะที่สองแล้วนะคะ ทำการตะแคงกระทะนะคะ เพื่อให้ไข่เขากระจายทั่วถึงค่ะ พอไข่เริ่มสุกเหลืองนิดหน่อยก็กลับด้านได้เลยค่ะ เมื่อไข่สุกเหลืองได้ประมาณนี้ทั้งสองด้านแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะตักใส่จานนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปมีอ้อยจะทำการทอดปลาทูค่ะ ใช้กระทะเดิมนะคะ ไม่ต้องล้างค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ เติมปลาทูลงไปสี่ตัวค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าชอบปลาทูมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มีอ้อยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ พอปลาทูเริ่มมีกลิ่นหอมและสุกแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะทำการกลับด้านค่ะ มีอ้อยจะทำการกลับด้านประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ หลังจากนั้นแล้วมีอ้อยจะปิดไฟนะคะ และตักขึ้นใส่จานพักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากที่พักไข่เจียวทิ้งเอาไว้นะคะ จนหายร้อนแล้ว มีอ้อยจะทำการหั่นนะคะ มีอ้อยก็จะหั่นไข่ในลักษณะแบบเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบชิ้นใหญ่ก็สามารถหั่นได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ หลังจากที่หั่นไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะทำการแกะเนื้อปลาทูเอาก้างออกให้หมดเลยค่ะ มีอ้อยก็จะเอาหนังของปลาทูบางส่วนนะคะ ที่มีรอยไหม้นะคะออก ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบหนังปลานะคะ ก็สามารถเอาออกให้หมดได้เลยค่ะ หลังจากที่มีอ้อยได้แกะเอาก้างออกหมดแล้วนะคะ มีอ้อยจะทำการหั่นกุ้งนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากที่มีอ้อยได้หั่นกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยพอนะคะ แค่ท่วมกุ้งพอค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ รอจนน้ำเดือด แล้วใส่เนื้อกุ้งลงไปยังไม่ต้องคนนะคะ มีอ้อยจะทำการต้มประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ หลังจากนั้นตักขึ้นน็อกน้ำเย็นจัดค่ะ มีอ้อยน็อกน้ำเย็นจัดเพื่อให้เนื้อกุ้งเขามีความกรอบและเด้งนะคะ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดของเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีถั่วงอก มีต้นกล้วยช่าย เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ไข่เจียวหั่นฝอย ปลาทูที่แกะก้างออกแล้ว กุ้งที่ต้มเมื่อกี้นะคะ ถั่วลิสงทอดกรอบ น้ำตาลทรายแดง กุ้งฝอย น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกขี้หนูหั่นซอย และรากผักชีทุบบุบหนึ่งรากนะคะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะไปทำน้ำจิ้มนะคะ เติมน้ำสะอาดนะคะ สามส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำตาลทราย เจ็ดช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ เจ็ดสิบห้ากรัม รากผักชีบุบนะคะ หนึ่งราก คนส่วนผสมให้น้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายดีค่ะ เติมน้ำปลานะคะ สี่ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน รอจนเดือด และเติมพริกขี้หนูนะคะที่หั่นลงไปค่ะ พริกขี้หนูนะคะ มีอ้อยใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ หลังจากนั้นมีอ้อยปิดไฟค่ะ เติมน้ำมะนาว ห้าช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมชิมนะคะ ให้ได้รสชาติที่ท่านผู้ชมต้องการ และเทใส่ถ้วยพักทิ้งไว้ค่ะ มีอ้อยจะทำการต้มหรือลวกต้นกุ้ยช่ายต่อนะคะ มีอ้อยจะใช้เวลาในการต้มประมาณ สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะตักขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ และทำการลวกถั่วงอกต่อค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ วินาทีเหมือนกันค่ะ มีอ้อยจะไม่ทำการต้มหรือลวกนานนะคะ มีอ้อยจะเทถั่วงอกใส่ตะแกรงนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นพักทิ้งไว้ มีอ้อยจะไปหั่นต้นกุ้ยช่ายให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นจนหมดเลยค่ะ และตักใส่ชามและพักทิ้งไว้ค่ะ เมื่อน้ำจิ้มหายร้อนดีแล้วนะคะ มีอ้อยจะโรยด้วยใบผักชีค่ะ อัตราส่วนนะคะ มีอ้อยได้ลืมกล่าวน้ำสะอาด สามส่วนสี่ถ้วยตวง และผักชีหั่นสำหรับโรยบนน้ำจิ้มนะคะ มีอ้อยต้องขออภัยด้วยค่ะ และน้ำจิ้มในสูตรนี้นะคะ มีอ้อยไม่ได้ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ มีอ้อยทำแบบง่ายๆค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบกระเทียมนะคะ สามารถเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะห่อและรับประทานได้เลยค่ะ มีอ้อยจะสาธิตในการห่อให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยลองทำทานและยังไม่เคยห่อนะคะ มีอ้อยจะใส่กุ้งแห้งฝอยลงไปก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะใส่ถั่วงอก ใส่ใบกุ้ยช่ายนะคะ ตามลงไป ใส่เนื้อปลาทูค่ะ ใส่อย่างละหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะห่อไม่ได้นะคะ ถั่วลิสงทอดนะคะ สามเม็ด ตามด้วยเนื้อกุ้งนะคะ และไข่นะคะที่หั่นฝอย มีอ้อยจะห่อแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ห่อไม่ยากใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมสามารถห่อได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาทานก็ราดน้ำจิ้มที่หลังค่ะ หรือใครจะราดน้ำจิ้มช่วงที่ห่อก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ มีอ้อยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ